พ่อเจ้า รถพร้อมแล้วขะน้อย
เดี๋ยวเจ้าค่ะ หงสว่าหน
แม่นแล้วเพคะ พญาหงสว่าหน เป็นสัตว์ทรงขององค์พระมหาพรหมเพคะ แล้วก็ เป็นเจ้าแห่งหงส์ทั้งปวง สามารถที่จะโบยบินไปได้ทุกที่ ทั่วจักรวาลเพคะ
แม่ไอ
เพคะ
คอยอยากตำผ้าซิ่นผืนใหม่เป็นลายหงสว่าหน เพื่อถวายแด่พระมหาพรหม ให้ท่านดลบันดาลให้ข้อยสุขสมหวัง ได้อภิเษกสมพงษ์ กับอัญญาสีโสทอง
ถ้าสิขึ้นรูปสัตว์ปีกบนลายผ้า ก็ต้องเฮ็ดอย่างระมัดระวัง อย่าให้ไผได้ล่วงฮู้ ถ้ามีเส้นนั้น ก็สิผิดอาญาแผ่นดินได้เพคะ
จ้ะแม่ไอ
ดวงชะตาของเวียงคำนายังบ่เคลื่อนออกจากอาถรรพ์อัปมงคลเลยพระเจ้าค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้อีกต่อไป บ้านเมืองสิเกิดอาเพศ แม่น้ำของสิแห้งเป็นดินทราย พืชสัตว์ทั้งหลายสิตายใกล้กองกัน ไทยบ้านไทยเมืองสิอึดอยากทุกขเวทนาสาหัส พระเจ้าค่ะ
แม่นยังกันนี่ พวกเฮาก็ได้แต่งพิธีบูชาพญานาคราช15ตระกูล ตามประเพณีแล้วนี่
อาจสิมีคนเฮ็ดเรื่องกาลกินีจนทำให้เกิดอาถรรพ์ขึ้นเพคะ อัญญาพ่อ ข้าหน่อยเดินผ่านห้องตำผ้าของอีหูค่ำ ข้าหลวงของข้าหน่อย เห็นมันแอบตำผ้าซิ่นลายสัตว์ปีกเพคะ
เป็นความจริงซั้นบ่ ศรีสะอาด
ยิ่งกว่านั่นอีกเพคะ อีหูค่ำมันยังคึดอุบาท แต่งพิธีบูสาผ้าซิ่นลายสัตว์ปีกข่มขวัญเมือง เล่นของเลี่ยงผีใส่อัญญาอายให้เอามันเป็นเมียเพคะ
อีตัวกาลกินี่ มันจงใจบูชาพลังงานหน้าสัตว์ปีก มีหน้าแหละ พญามหานาคราชเพิ่นถึงได้พิโรธ มันน่าฟันหัวกระบาลให้ขาดแท้
ขีดลงบน หัวใจว่าใครที่ทำให้เรารันจะจดจำ ไม่ว่า